สวัสดีครับวันนี้มีเหรียญกระสาบมานำเสนอให้ชมสองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญห้าสตางค์พศสองสี่เก้าสาม ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า ด้านซ้ายขอบเหรียญอักษรข้อความภูมิพลอดุลยเดช ด้านขวามือนะครับอักษรข้อความ รัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ถึงแม้จะผ่านการใช้นะครับรายละเอียดบนเหรียญนะครับสวยงามคมชัดนะครับ พลิกเหรียญมานะครับเป็นพระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับเป็นตาแผ่นดินนะครับ ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความรัฐบาลไทย ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับเป็นตัวเลขห้าไทยนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของเหรียญกระสาบ ด้านขวาขอบเหรียญนะครับตัวอักษรย่อนะครับสอเสือต่อเต่าจุด ด้านล่างขอบเหรียญนะครับพศสองสี่เก้าสาม เหรียญห้าสตางค์พศสองสี่เก้าสามขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสิบห้ามิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดสองห้า กรัม จำนวนการผลิต สิบห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ จำนวนการผลิตเยอะนะครับ ก็เป็นเหรียญหาง่ายนะครับพบเจอได้บ่อยนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลมแบนนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ เหรียญห้าสตางค์พศสองสี่เก้าสามนะครับเป็นอลูมิเนียมบอนนะครับไม่ใช่ทองเหลืองนะครับ ส่วนผสมของอลูมิเนียมบอน ทองแดง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล สองเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ รายละเอียด บนเหรียญนะครับสวยงามคมชัดนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า ยังไม่ได้รับซื้อนะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับเป็น พระเศียรสลับนะครับปกตินะครับ เหรียญต่อมานะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับตาแผ่นดินนะครับ ด้านบนขอบเหรียญอักษรข้อความรัฐบาลไทย ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับเป็นตัวเลขห้าไทยนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญห้าสตางค์พศสองสี่เก้าสามนะครับ สองเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญในปีเดียวกันนะครับเป็นเหรียญในปีพศสองสี่เก้าสามนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า ไม่ผ่านการล้างนะครับก็จะเห็นเป็นคราบนะครับเป็นคราบสีส้มนะครับบนผิวเหรียญนะครับ ด้านข้างขอบเหรียญนะครับขอบเรียบไม่มีฟันเฟืองนะครับ เหรียญห้าสตางค์พศสองสี่เก้าสามนะครับก็จะเป็น เหรียญกระสาบหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ การผลิตเหรียญนะครับก็จะเป็นพระเศียรสดับนะครับปกตินะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอข้อมูลรายละเอียดนะครับ ให้ได้รับชมทั้งสองเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ